สวัสดีครับ พี่ๆนานาที่รักในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เดินทางมาที่บ้านลุงเปียกนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เมื่อเช้าก็เดินทางออกมาตอน7 โมงกว่าๆนิดๆนะครับ ก็มาตอนนี้มาถึงที่หมายแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้ 10:21 นาที
ตอนนี้ 10:21 นาทีนะครับ ก็เดินทางมาถึงก็ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เห็นว่ามีปลาหางกิ่วกับปลาม้าเข้านะครับ ก็เลยลองมาตกดูนะครับ เห็นลุงบอกอยู่นะครับ ที่นี่ก็กางเต็นท์ได้ นะครับ นอนตกกลางคืนได้มีไฟมีอะไรให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้ช่องเราทีมงานปลาลูกคอก จะได้ปลาหรือไม่นะครับ ลองดู ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ ลืมบอกไปครับเหยื่อที่ใช้วันนี้เป็นเหยื่อกุ้งนะครับ เหยื่อกุ้งตัวนี้ตัวละ3 บาทนะครับ กุ้ง ตัวละ3 บาทนะครับถ้าใครจะมาตกปลาที่นี่ไม่ต้องเอากุ้งไม่ต้องอะไรมานะครับ มาที่นี่ได้เลยนะครับลุงก็ขายกุ้งนะครับค่าคันลุงเขาก็ไม่เก็บนะครับ เป็นสถานที่ของลุงเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ก็มีที่พักแบบนี้นะครับ มีที่พักมีที่นอนแบบนี้
ถ่ายตรงนี้นะ
นะครับผม ที่นอนมีซุ้มให้ นะครับ มีซุ้มมีไฟนะครับ ตกกลางคืนได้นะครับ ถ้ามาก็มาใช้บริการลุงเขาได้นะครับ มีกุ้งขายอยู่ คือ ลุงเขาไม่ได้เก็บค่าคันนะครับ แล้วก็จัดสถานที่ให้ยังไงก็มาอุดหนุนกุ้งป้ากับลุงเขาหน่อย นะครับ ก็ใช้กุ้งตัว3 บาทตก วันนี้เดี๋ยวลองดูครับ ครับ ที่เย็นๆ <laughs> วันนี้มาคนเดียวนะครับ ทีมงานไม่ได้มาด้วยนะครับ วันนี้ทีมงานติดภารกิจกัน คนนึงก็ไปตกปลาชะโดนะครับ อีกคนนึงก็ไปซ่อมรถอยู่นะครับ เพื่อติดภารกิจกันนบูลกับพี่อ้วนนะครับ แล้วก็พี่เสกติดภารกิจกันนะครับ ยังไงวันนี้ผมมาวันนี้ผมเต้ยผมมาคนเดียวนะครับ ผมชื่อเต้ยนะครับ ผมมาคนเดียว ก็เดี๋ยวลองชมกันดูนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงน้ำขึ้นนะครับ น้ำขึ้นเดี๋ยว ยังนิ่งๆอยู่ยังไงเดี๋ยวรอดูช่วงน้ำลงนะวันนี้จะอยู่ถึงเย็นเลยนะครับ ดูว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ โอเคครับ กินแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เลยนะครับกินเบามากเลยนะครับเนี่ยมาแล้วครับตัวแรกนะครับปรากฏนะครับผม โอเคหนึ่งแต้มครับแต้มหมาน ผมกุ้งเต็มปากเลยนะครับเบ็ดเต็มปากเลย ครับผมโอเคครับ ตามชมต่อครับ มาแล้วหนึ่งแต้ม
ถ้าวัดก่อนนะคะ
ปลาอะไรเนี่ย มาอีกแต้มแล้วนะครับ วางกิ่วแต่เป็นตัวเล็กนะครับ หมาน เอา โอ้เต็มปากเลยกุ้ง ตอดเบาเลยวะ มาอีกแต้มแล้วนะครับปรากฏ ครับ3 ตัวแล้ววันนี้ <laughs>
โมง28
ตอนนี้ก็3:28 นาทีนะ 3:30แล้วครับ ยังเงียบอยู่เลยนะครับผม อยู่ทางโน้นเนี่ย เงียบ เราจะอยู่กันถึงเย็นๆค่อยกลับ เดี๋ยวรอดูสักพักน่าจะ ก็น่าจะมีตัวอยู่นะ โอเคครับ เดี๋ยวดูครับดูเลย
เดี๋ยวกับน้อง ก็เต็มจอแล้วค่ะ
นะครับตอนนี้ 4:50แล้วนะครับผม ก็ยังเงียบอยู่เลยนะครับ ยังไม่มีตัวยังไม่มีอะไร ยังไงคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้ตอนนี้นะครับ ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปนะครับผมครับ